สวัสดีนักเรียน ทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูบอย จะมาสอนในรายวิชาพละศึกษา นะครับ วันนี้จะสอนในเรื่อง กายบริหารเราไปชมคลิปกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำท่ากายบริหารนะครับ คุณครูก็จะ ทำครูก็จะฝึกให้นักเรียนนะครับฝึกการยืดกล้ามเนื้อ ก่อนนะครับเริ่มตั้งแต่ท่าที่หนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอียงด้านซ้ายนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอียงมาด้านขวาหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ที่สองมือแตะไหล่นะครับหมุนไหล่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมุนกลับคืนนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ท่าที่ สามนะครับหมุนเอวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหมุนกลับคืนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สี่นะครับพับเข่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ ท่าที่ห้านะครับสลับข้อมือข้อเท้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างนะครับหนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่หกนะครับ ดึงขาหลังนะครับ นับหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบเปลี่ยนข้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ ท่าที่เจ็ดนะครับดึงเข่าขึ้นข้างบนนะครับ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เปลี่ยนข้างนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ท่าที่แปดนะครับ ปรับขานะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เปลี่ยนข้างนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ท่าที่เก้านะครับ แยกเท้าออกครับโน้มขาจับปลายเท้านะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เปลี่ยนข้างนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบท่าสุดท้ายนะครับ บิดตัวไปข้างหน้านะครับเสียข้างแล้วก็จับที่เข่านะครับโน้มเข่าด้านหลังตึงนะครับ นับหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเปลี่ยนข้างนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เมื่อเราทำการยืดกล้ามเนื้อเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็น ท่ากายบริหารนะครับ ไปชมคลิปต่อไปเลยครับ ต่อไปนะครับ เป็นการฝึกท่ากายบริหาร ร่างกายนะครับ ก่อนที่เราจะฝึกให้เราไปนับเลขก่อนก่อนนะครับ ให้นักให้นักเรียนนะครับ นับเลขตามคุณครูเลยนะครับ ตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามเตรียมเปลี่ยน ต่อไปเป็นการฝึกท่าประกอบ นะครับพร้อมกับนับ เลข นะครับเริ่มตั้งแต่ท่าที่หนึ่ง อยู่ในท่าเตรียมท่าเตรียมนะครับอยู่ใน ท่ายืนตรง เริ่มนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม เตรียม เปลี่ยน ต่อไปท่าที่สองนะครับ นะมือเท้าเอวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม เตรียม เปลี่ยน ต่อไปท่าที่สามนะครับทำคล้ายท่าที่หนึ่งเพียงแต่บิดลำตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม เปลี่ยน เปลี่ยน ท่าที่สี่นะครับทำคล้ายกับท่าที่สองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม เปลี่ยน เปลี่ยน ต่อไปท่าที่ห้านะครับ มือแตะไหล่ นะครับพร้อมกับท่าที่ห้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม เปลี่ยน เปลี่ยน ต่อไปท่าที่หกนะครับ ท่าที่หก นะครับเริ่มไปตั้งแต่ เริ่มด้านซ้ายนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม เปลี่ยน เปลี่ยน ต่อไปท่าที่เจ็ดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม เปลี่ยน เปลี่ยน ต่อไปท่าที่แปดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม เปลี่ยน เปลี่ยนสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็สอนท่ากายบริหาร จบเพียงเท่านี้นะครับ ให้นักเรียนนำกลับไปฝึก พร้อมกับถ่ายวิดีโอส่งในไลน์ส่วนตัวของคุณครูเลยนะครับ สวัสดีครับผม